มีสถานที่ซึ่งเราไม่เคยเจอบนแผนที่ มันไม่ได้หายลับ แต่สาบสูญไป
เฮ้ยหนู ไม่เด็กไปหน่อยเหรอสำหรับคนชงเหล้า
คุณก็แก่ไปเกินงานปาร์ตี้
ของในห้องนี้นายสนใจแต่แผนที่
นี่คือเส้นทางของเฟอร์ดินานด์มาเจลลันที่ใช้เดินเรือรอบโลก
เก่งประวัติศาสตร์นี่
โคตรมหาสมบัติที่ไม่มีใครเคยเจอ
5 ล้านหน่อๆฉันว่านายมาที่นี่เพราะพี่ชายอะ
นายรู้จักแซมด้วยเหรอ
ถ้าเราเจอทอง เราก็เจอพี่ชายนาย
ใครล่ะเนี่ย
ฉันเป็นเพื่อนซอลลี่
ซัลลี่ไม่มีใครคบฉันก็หนึ่งในนั้น
นายเป็นนักสะสมเหรอ แค่สมัครเล่นน่ะ ฉันไม่ได้มาเล่นๆตระกูลฉันตามล่าสมบัติชิ้นนี้มายาวนาน หลังเลือดตายมาเยอะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาขู่ฆ่าผม
นายจะแตะหูทำไมมันดูบื้อมาก
นายไม่รู้ว่าร่วมมือกับใครอยู่
ผมฝันถึงมันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พี่ชายผมที่ทิ้งเบาะแสสุดท้ายไว้ให้ เอาเวน
ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก
โอ้พระเจ้าช่วย
อย่ามาลองดีกับคนตัวใหญ่ไอ้ขี้ก้างไม่งั้นแกโดนรับน้องแบบอวมอรไทยแน่
อะไรวะ สวยแล้วโอ้โอ้โอ้
เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio